ทายาทคนเดียวของสู่ขวัญ บูลกุลค่ะทายาทคนเดียวของฟาร์มโชคชัยน้องปลาบุตรชายสู่ขวัญหล่อระดับพระเอกเลยล่ะค่ะสำหรับฟาร์มโชคชัยบอกเลยนะคะไม่มีใครไม่รู้จักค่ะหลายคนต้องนึกถึงโชคบุรการเจ้าของฟาร์มโชคชัยกับภรรยาสาวสวยอดีตผู้ประกาศข่าวอย่างสู่ขวัญ บูลกุลจนวันนี้เนี่ยกลายเป็นพิธีกรขวัญใจสาวๆสายแฟชั่นต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะกับวิธีการเลี้ยงลูกชายคนเดียวของครอบครัวอย่างน้องปราบที่ให้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างสมถะและทำความรู้จักกับธรรมชาติเป็นอย่างดีใกล้ชิดค่ะสำหรับทางด้านของคู่สามีภรรยานี้นะคะถึงแม้จะเป็นเจ้าของฟาร์มแต่เขาก็ไม่เคยคิด spoil เลยสักนิดเขาฝึกลูกชายคนเดียวให้รู้จักคุณค่าของเงินส่วนทั้งครอบครัวจะต้องหาเงินร่วมกันค่ะรวมถึงน้องปราบบุตรชายด้วยเจ้าของฟาร์มถึงแม้จะเป็นลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนแต่คุณพ่อคุณแม่นั้นไม่เคยเลี้ยงแบบคุณหนูไม่เคยให้ติดรู้ตามใจอยากได้อะไรก็ต้องได้แต่กลับตรงกันข้ามนะคะกลับสอนให้เขารู้จักใช้เงินในทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ให้คุ้มค่าให้สมกับความเหนื่อยความยากที่ตัวเองหามาได้ค่ะวันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านนั้นมาชมภาพสำหรับลูกชายของครอบครัวนี้กันบอกได้เลยนะคะว่าหล่อมากๆจะเป็นยังไงมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ